I know what you like, boy. You're my
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ปื้มจะมารีวิวกระเป๋าที่ปื้มใช้ไปมหาลัยของปื้มกันครับ คือปื้มเนี่ยมีกระเป๋าไปมอเนี่ยค่อนข้างหลายใบเลย แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่ต่างกันปื้มก็เลยจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูครับว่าไปมอเนี่ยปื้มใช้กระเป๋ายังไงบ้าง มาเริ่มที่ใบแรกครับใบแรกปื้มใช้เป็นของอีเกียครับตัวนี้มันเป็นรุ่นพิเศษปื้มจำราคาแน่นอนไม่ได้ข้างหลังเขาก็จะสกรีนเป็นลายบาร์โค้ดตรงนี้ ด้านหน้าก็เป็นอีเกียความพิเศษของกระเป๋ารุ่นเนี้ยครับคือข้างในอ่ะเขาจะมีกระเป๋าอันเล็กมาให้ด้วยคือเย็บติดมาเลยนะ ปกติอ่ะถ้าเป็นกระเป๋าผ้าทั่วไปใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบกระเป๋าข้างในโล่งๆเลยแต่ตัวเนี้ยความพิเศษคือเขามีช่องด้านในมาให้เวลาเราใส่พวกแบบโทรศัพท์เงินหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือน้องเป็นสีขาวใช่ปะก็ค่อนข้างเลอะง่ายคือเห็นขอบเหลืองๆตรงนี้ปะคือช่วงพวกเนี้ยปื้มซักแล้วนะแต่มันซักไม่ออกปื้มก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไงให้น้องกลับมาขาวเหมือนเดิมแต่ปื้มว่ารุ่นนี้น่าจะไม่มีขายในอีเกียแล้วน่ารักดีใบถัดมาก็เป็นของ Uniqlo ครับตัวนี้ปื้มว่าหลายๆคนน่าจะมีแล้วเพราะว่าราคา60 บาทเองแล้วก็ดีด้วยปื้มก็ส่วนใหญ่อะถ้า7วันอะก็ใช้อันนี้ไปแล้วแบบประมาณ4วันเพราะมันใช้ง่ายแต่ช่วงหลังไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันเปื้อนง่ายแล้วก็ยังไม่ได้ซักก็เลยเปลี่ยนใบไปใช้ใบอื่นใบถัดมาครับก็คืออย่างใบ Uniqlo เมื่อกี้เนี้ยมันเน่าแล้วใช่ไหมปื้มก็เลยไปซื้อใบใหม่มาฮะเป็นของ Uniqlo เหมือนกันแต่ปื้มซื้อมาผิดไซส์อันนั้นมันไซส์ M มันเล็กกว่าแต่ปื้มซื้อมาไซส์ L ตัวเนี้ยเขามีลายแล้วก็ราคาจะสูงกว่าประมาณ 150-160 มั้งแต่เนื้อผ้าก็พอๆกันแต่แค่มีลายสกรีนตรงนี้เพิ่มเรื่องว่ามันน่ารักแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้เลยสักครั้งป้ายก็ยังอยู่เอาไว้แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดพกของเยอะๆปื้มถึงจะเอาตัวนี้ไปใช้แล้วกันเนาะถัดมาเป็นกระเป๋าสะพายข้างบ้างเพราะว่านอกจากกระเป๋าผ้าแล้วปื้มก็มีกระเป๋าสะพายข้างมาเริ่มที่ใบแรกครับใบแรกปื้มใช้เป็นของ Muji ครับตัวนี้ก็ 200-300 เหมือนกันปื้มไม่ค่อยแน่ใจเรื่องราคาเวลาปื้มซื้อของมาปื้มก็จะบอกที่บ้านอีกราคาหนึ่งเราซื้ออีกราคาหนึ่ง อันเนี้ยสะดวกมากแต่วันไหนที่ไม่ได้พกของอะไรเลยอ่ะพกแค่แบบ power bank หูฟังอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์ปื้มใช้แค่อันนี้ก็แล้วมันก็สามารถเข้ากับทุกลุคที่เราแต่งได้น่ารักมากสามารถกันฝนได้ประมาณนึงเพราะว่าข้างในอ่ะของเขาอ่ะเป็นผ้าร่มก็เลยแบบกันละอองน้ำได้ข้างนอกก็จะเป็นแบบผ้าปกติตอนนี้ปื้มว่ามันยังมีขายอยู่นะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนไป Muji ก็ยังมีอยู่เขาจะมีหลายไซส์ให้เลือกนะคือแบบไซส์ที่แบบเล็กประมาณเนี้ยเอาไว้ใส่พวกโทรศัพท์ได้ ต่อไปก็คล้ายๆกับตัว Muji เมื่อกี้นี้เลยแต่จะจริงจังมากกว่าเป็นกระเป๋าอันนี้ คือเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยข้างในเขาก็สามารถจุของได้เยอะเหมือนกันครับแล้วเขาก็จะมีช่องลับให้ด้วยสมมุติวันไหนปื้มแบบอยากไปถ่าย vlog ข้างนอกอย่างเงี้ยแล้วปื้มขี้เกียจพกกระเป๋าผ้าไปใช่ปะปื้มก็จะพกแค่ใบนี้ไปเพราะว่ามันสามารถใส่ขา tripod กล้องได้แล้วก็ใส่กล้องพวกโทรศัพท์ power bank อะไรเงี้ยใส่ได้หมดเลย ก็จุอยู่ได้ในใบเดียวตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่600กว่าบาทครับแต่ช่วงนั้นปื้มไปซื้ออะปื้มใช้คนละครึ่งจ่ายก็แบบเหลือ300กว่าบาทปื้มซื้อที่เจ้าจักรครับใบนี้ปื้มจะทิ้ง IG Line ไว้ให้มาถึงใบนี้ครับใบสุดท้ายครับของ urthe ครับปื้มเอาไว้ใช้ตอนที่พกโน้ตบุ๊กไปมอเนาะเพราะว่าแบบไอกระเป๋าที่เหลือเนี่ยมันไม่สามารถใส่โน้ตบุ๊กได้เลยเพราะว่ามันจะหนักมากตัวเนี้ยใส่ iPad ก็แล้วใส่โน้ตบุ๊กก็แล้วก็คือยังมีช่องเหลือเยอะอยู่นอกจากตัวช่องในกระเป๋าครับปื้มก็ยังชอบตัว support ตรงนี้ของเขาเพราะว่าเวลาเราใส่ของเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้กดบ่าเราใช่ไหมตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยมา support ตรงช่วงบ่าของเราแต่เวลาใช้งานไปเนี่ยสายตรงเนี้ยเขาชอบร่นออกแล้วกลายเป็นว่าเหล็กตรงเนี้ยมากดหลังเราแทนเราเลยต้องแบบคอยแบบรูดเขากลับมาอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ตรงบ่าเราแล้วก็แถมใบเล็กให้นิดนึงก็คือใบน้องคนนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ครับปื้มซื้อที่สยามอันนี้ประมาณแบบ 80-70 มั้งเอาไว้ใส่แบบเหรียญเวลาไปซื้อของกินอะไรเงี้ยแถวบ้านปื้มก็จะใช้แบบใส่เหรียญไปปื้มอ่ะเป็นคนไม่มีกระเป๋าตังค์ก็เลยแบบใช้อันเนี้ยสะดวกกว่าทั้งใส่บัตรด้วยใส่เหรียญใส่ตังค์ด้วยคนฮะนี่ก็คือกระเป๋าทั้งหมดที่ปื้มใช้ไปมอก็รวมๆแล้วมีประมาณแบบ7ใบที่ใช้วนๆกันอยู่นะมันแต่ละใบอ่ะฟังก์ชันมันก็จะต่างกันใช่ไหมอย่างที่ปื้มให้ดูเมื่อกี้เนี้ยบางใบก็เหมาะสำหรับแบบพกของเยอะๆบางใบก็เหมาะสำหรับแบบพกในวันชิลๆก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูค่ะส่วนรายละเอียดของกระเป๋าอะถ้าปื้มหาเจอเดี๋ยวปื้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะถ้าใครชอบก็สามารถกดลิงก์ได้เลยเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย